สวัสดีครับ พบกับรู้ไว้ได้ใช้แน่กับคลังแม่ฮ่องสอน เรื่องซักซ้อม หลักเกณฑ์ แนวทางการพิจารณาบำเหน็จพิเศษสำหรับการสู้รบ กรณีปฏิบัติหน้าที่ราชการหลายครั้งในปีงบประมาณเดียวกัน ตามระเบียบ บทช ข้อ สิบห้า หนังสือสำนักปลัดสำนักงานนายกรัฐมนตรีที่ นร ศูนย์หนึ่งศูนย์สองทับว สามสามเก้าสี่ ลงวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เพื่อให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการออกคำสั่งและเบิกจ่ายบำเหน็จพิเศษสำหรับการสู้รบเป็นไปด้วยความถูกต้องครบถ้วน ไม่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ทางราชการ จึงได้ซักซ้อมกรณีปฏิบัติหน้าที่ราชการหลายครั้งในปีงบประมาณเดียวกัน ตามระเบียบ บทช ข้อ สิบห้า
ว่าการพิจารณาบำเหน็จพิเศษสำหรับการสู้รบในปีงบประมาณเดียวกัน ถ้ามีพฤติกรรมเข้าเกณฑ์ให้ได้รับบำเหน็จพิเศษสำหรับการสู้รบเป็นจำนวนหลายครั้ง ให้รวมทุกพฤติกรรมเข้าด้วยกัน แล้วพิจารณาในครั้งเดียว และเมื่อรวมก็ให้ได้รับบำเหน็จพิเศษสำหรับการสู้รบไม่เกิน สี่ ชั้นหรือขั้น ในรอบปีงบประมาณนั้น โดยเลือกพฤติกรรมที่เด่น และเข้าเกณฑ์ให้ได้รับบำเหน็จพิเศษสำหรับการสู้รบในชั้น หรือขั้นสูงสุดมาพิจารณา
สำหรับการพิจารณาบำเหน็จพิเศษสำหรับการสู้รบรายใด ไม่อาจรวมทุกพฤติกรรมในปีงบประมาณเดียวกันแล้วพิจารณาได้ เพราะหน่วยงานที่เสนอขอรับสิทธิเป็นคนละหน่วยงาน หรือไม่ได้มีการตรวจสอบก่อนยื่นขอรับบำเหน็จพิเศษสำหรับการสู้รบ หรือไม่ได้แจ้งให้กบทชทราบ ว่าเคยได้รับบำเหน็จพิเศษสำหรับการสู้รบ ตามระเบียบ บทช ในปีงบประมาณเดียวกันนี้ไปแล้ว จนเป็นเหตุให้กบทช อนุมัติให้ผู้นั้นได้รับบำเหน็จพิเศษสำหรับการสู้รบเกินกว่าหนึ่งครั้ง ในปีงบประมาณเดียวกัน
แนวทางแก้ไขกรณีได้รับอนุมัติเกินหนึ่งครั้งในปีงบประมาณเดียวกัน ให้หน่วยงานตรวจสอบประวัติการได้รับสิทธิ์ก่อนเสนอ ยกเลิกรายการที่ได้รับขั้นหรือชั้นที่น้อยกว่า และคงเหลือไว้เฉพาะครั้งที่ได้รับชั้นหรือขั้นที่สูงสุดเท่านั้น
โดยกรณีดังกล่าวจะไม่รวมถึงการปรับเงินรางวัลสำหรับการสู้รบ เป็นเงินเพิ่มพิเศษสำหรับการสู้รบพสรตามระเบียบ บคช ข้อ สิบเอ็ด วรรคสอง ประกอบกับหนังสือสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีที่ นร ศูนย์หนึ่งศูนย์สองทับว หนึ่งศูนย์แปดหกศูนย์ ลงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
แล้วพบกันในรู้ไว้ได้ใช้แน่กับคลังแม่ฮ่องสอน อี พี ถัดไป ผ่านช่องทางประชาสัมพันธ์ เว็บไซต์ Facebook ไลน์ Official YouTube TikTok ของสำนักงานคลังจังหวัดแม่ฮ่องสอน สวัสดีครับ